ค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาดู ไม้ใบสวยๆฮะ ก็คือ กวนอิมใบด่างนะ หรือว่ากวนอิมด่างนั่นเอง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าไผ่กวนอิมนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ มีใบสวยงามนะ คือปกติเขาจะใบเขียวๆธรรมดานะ แต่ต้นนี้เป็นชนิด ใบด่างนะ ดู ความสวยงามของ ใบด่างๆขาวๆลายเขียวนี่ถือว่ากวนอิมใบด่างนี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ
สวยงามเลยทีเดียว
เป็นไม้ประดับไม้มงคล เกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภนะวาสนา นั้นก็ น่าจะหามาปลูกนะ ปลูกกันง่ายๆฮะชำลงดินหรือในน้ำก็ได้ฮะ